ได้ฟังวีรกรรมของหนุ่มเจมมี่เจมส์กันไปแล้ว ถึงที่ของหนุ่มน้อยออกมาโชว์กันบ้าง บอกเลยว่าความแสบสนซ่าไม่ได้น้อยตามอายุเลยในช่วง e s c o l a School Idol
สวัสดีครับ ผมชื่อนายรัชชัย รัตนานุกรมครับ ชื่อเล่นชื่อลิตเติ้ลครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบดินทรเดชาสิงห์ สิงหเสนีครับ นิสัยส่วนตัวนะครับ ผมเป็นคนบ้าๆบอๆขี้เล่น friendly ครับ แล้วก็ชอบยิงมุกแป๊กใส่เพื่อนๆครับแต่ส่วนใหญ่จะแป๊กตลอดครับ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาชักเกยอร์ Tug of War ได้รับรางวัลรองชนะเลิศครับ ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาหกบดินทร์ได้รับรางวัลเหรียญทองประเภทกีฬาชักเกยอร์ครับ วีรกรรมสุดขั้วที่ผมทำนะฮะเพื่อนมันแอบหลับพวกผมก็เลยเอาปากกาไว้บอร์ดไปเขียนหน้าแล้วเลยจนไม่เหลือหน้าตัวเองเลยฮะแล้วพอกินข้าวเสร็จนะฮะก็มีคนขำพอขึ้นห้องนะฮะอาจารย์เขาก็ทักว่าหน้าเธอเบลอมาตอนนั้นแหละครับที่เขาเพิ่งรู้ตัว ผมและแก๊งสเตอร์ของผมนะฮะจะทำการแกล้งรุ่นน้องขณะเล่นบาสนะฮะคือการวิ่งเข้าไปขโมยลูกบาสแล้ววิ่งออกมาเลยฮะ
เริ่มแรกเราก็ต้องมาประชุมวางแผนกันก่อน นั่นไงเป้าหมายแม่เล่นบาสอยู่คนเดียวด้วย เข้าทางเราแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราขอเดินเนียนๆเข้าไปก่อน ถึงเป้าหมายแล้วก็เข้าชาร์จแย่งบาสเลย จับได้แล้วก็วิ่งหนีสิครับ รออะไร ทำไมตอนอยู่กับเพื่อนถึงกลายเป็นคนละคนขนาดนี้ ดีกรีความซ่าพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับ น้องลิตเติ้ลรายการรถโรงเรียน High School Reunion ก็ขอมอบตำแหน่ง School Idol และ gift set จาก เอสโคล่าไม่ลองก็ไม่ใหม่ให้ไปดื่มเลย